พ่อค้ายาเสพติดอาศัยช่วงสงกรานต์ลักลอบส่งของให้กับลูกค้าย่ามใจว่าตำรวจคงมีภาระหน้าที่ดูแลประชาชนสุดท้ายถูกล่อซื้อจับกุมค่ะ นายชาญณรงค์อายุ สี่สิบ ปี ถูกเจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจเมืองทองจับกุมตัวได้บริเวณริมถนนตำบลท่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมยาบ้า เก้าหมื่น เม็ดซึ่งการจับกุมครั้งนี้มาจากการขยายผลจับกุมผู้เสพหนึ่งคนซัดทอดว่าซื้อยาบ้ามาจากนายชาญณรงค์พ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่เจ้าหน้าที่จึงวางแผนล่อซื้อยาบ้าโดยนัดหมายให้นำของมาส่งที่ริมถนนกระทั่งเห็นนายชาญณรงค์ขี่รถจักรยานยนต์ขนกระสอบปุ๋ยหนึ่งกระสอบมาวางที่พงหญ้าข้างทางจึงแสดงตัวเข้าจับกุมเจ้าตัวรับสารภาพว่าเคยต้องโทษคดียาเสพติดแต่ว่าหลังพ้นโทษไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งจึงหวนกลับมาค้ายาอีกครั้งโดยช่วงสงกรานต์ตั้งใจจะส่งมอบยาให้กับลูกค้าเพราะคิดว่าเจ้าหน้าที่คงยุ่งกับการดูแลประชาชนช่วงเทศกาลแต่สุดท้ายถูกวางแผนจับกุมอดพาแฟนสาวไปเที่ยวสงกรานต์ทั้งที่นัดกันไว้แล้วค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ